ค่ะเพื่อนๆทุกๆคนวันนี้พาเข้าโคทำ กล้วยทอดมันทอดนะคะ จะมี มันม่วง กล้วยนะคะ แป้งก็จะมีแป้งทอดกรอบทั่วไปนะคะ แล้วก็แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้านะคะ เราใส่เท่าๆกันนะคะสามสามส่วนเท่าๆกันนะคะ น้ำตาลทรายแดงชอบหวานก็ใส่เยอะนะคะ ไม่ชอบหวานก็ใส่น้อยนะคะ งาขาว เกลือเล็กน้อย น้ำปูนใสนะคะ แล้วก็ผงฟูนะคะ ถ้าไม่พอก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ อันนี้ค่ะ เราเพิ่มแป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้าลงไปค่ะทำให้มันกรอบนานมากขึ้นนะคะ ไม่ผสมแป้งกันเลยค่ะ ใส่แป้งทอดกรอบลงไปนะคะ แป้งข้าวเจ้านะคะ อันนี้แป้งข้าวเหนียวนะคะ เราใส่สามช้อนก็จะใส่สามช้อนเท่าๆกันนะคะ น้ำตาลทรายแดงค่ะ เกลือเล็กน้อย ผงฟู ใส่น้ำปูนใส่ลงไปเลยค่ะ เราเคยทำมาหลายรอบแล้วแต่มันไม่ค่อยกรอบ เราก็เลยเพิ่มแป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้าลงไปนะคะ ทำให้มันกรอบได้นาน มากขึ้น คนให้น้ำตาลกับแป้งละลายเข้ากันดี ประมาณนี้ค่ะ พอแล้วไม่ต้องเติมน้ำนะเดี๋ยวเหลว มาตัดกล้วยกันเลยค่ะ พักแป้งไว้ก่อน อันนี้มันเราตัดมาเรียบร้อยนะคะ ทำสามชิ้นนะคะ สามชิ้นหนาก็ทำสี่แล้ว ทำให้มันบางหน่อยเท่าๆกัน มันจะได้สุกพร้อมกันนะคะ ใส่งาลงไปเลยค่ะ งาขาวงาดำได้นะคะ แล้วก็คนอีกทีนะคะ ใส่กล้วย ใส่มันลงไปค่ะ ตามไปทอดเลยค่ะ เทน้ำมันลงไปเลยค่ะ ลองหยอดแป้งลงไปนะคะว่ามันร้อนยัง ร้อนแล้ว เบาไฟลงนะคะ ใส่มันลงไปเลยค่ะ ใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวมันลอยขึ้นมานะคะ เริ่มเหลืองแล้ว น่าจะได้แล้วนะคะ ตักขึ้นละ นี่ค่ะ หยอดกล้วยลงไปเลยค่ะ ระวังน้ำมันร้อนนะคะ มันติดกันก็แยกออกจากกัน ไฟเราแดงวันนี้เราเบาไฟหน่อยนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้เร็ว เหลืองหมดแล้วตักขึ้นเลย หยอดที่เหลือลงไปนะคะ ทำกินได้ทำขายก็ดีนะคะ ลองไปทำดูนะคะเพื่อนๆชอบก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะพยายามทำคลิปใหม่ๆให้ดูค่ะ ตักขึ้นแล้วจ้าเหลืองหมดแล้ว ปิดแก๊ส นี่ ลองไปกินกันดูนะคะกรอบ มาชิมดูนะคะว่ากรอบแค่ไหน ในมันจะนุ่มๆ อืม กรอบมากน่าอร่อยอ่ะ เนี่ยค่ะ ในมันจะนุ่มอยู่ ฟังเสียงมันนะว่ากรอบ อืม กรอบอร่อย ความหวานพอดีเลย ทุกอย่างสามส่วนเท่าๆกันนะคะแต่น้ำตาลเราใส่ สี่ส่วนนะคะมันจะออกหวานพอดีเลย มันหวานมาก อร่อยมาก เพื่อนๆลองไปทำกินกันดูนะคะไปแล้วค่ะบาย